คือ
K
มันสะกดเหมือนกันหมดแต่เน็ตอาจไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง
R L Y S I S ก็หนูอ่านถูกสิคาริซิส
KRLY
มันเป็นชื่อร้านอ่ะ
อ๋อ
มันเป็นยี่ห้อดาราใส่เยอะมาก ที่เขารีวิวกันอะทำไมพี่พีชจะไม่รู้จักอ่ะ
รีวิว
ดีไม่สะกดเป็น
รีวิวคล้ายๆเหมือนไปกินอาหาร
CONTON แคตตอน
รีวิวใน
คาริซิสอ่ะไม่ก็ได้อ่านผิดแหละ
อาจจะร้านเดียวกันแต่คนละชื่อแค่นั้นเอง
อ๋อ
อืม ความเข้าใจคนละร้านกัน
เออคุณและ
แน่แน่
ใช่ไหมพี่เอก็ใส่พี่เห็นพี่เอใส่ไหม
ใช่ คุณและ แต่ว่าไม่เห็น
คืออ่านไม่ออก
ไม่ใช่คุณและไอชื่ออะ
ทีนี้ถ้าพี่ไม่รู้จักแปลว่าไม่ใช่นะ
หมวยเลย เออ แก้มมาเลย
ต่อไปนี้จะลดอาหารละ เมื่อกี้พยายามลองฝึกกินช้าๆเบื่ออาหารไปโดยอัตโนมัติค่อยๆกิน
กินไม่ได้
ถ้าอย่ารีบกิน
คือปกตินี่เป็นคนกินเร็วมาก
เนี่ยพวกพี่ก็ไม่ค่อยพวกพี่ก็กินช้า
พี่กินช้ามาก
จริงเหรอเฮ้ยทำไม
อืม
แต่พี่กิน
อ่ะ
คือกินตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่3 ทุ่มยันเที่ยงคืน
อะไร
คือกินตั้งแต่เช้าเย็นเย็นอ่ะ
ใจอะไรวะ
เออ
เฮ้ย
กินช้าไง
มีคนตกใจ
ตกใจตกใจตกใจ
กินตั้งแต่เช้าเย็นเย็นยังไม่เคยเลิกเลย
กินมื้อเดียวเช้าเย็นเย็น
อ่า
เดี๋ยววันนี้พี่เขาติดรถกลับ
หนาว พ่อมาตามแล้ว
โอ้น่าสงสาร
ไปยัง
ไม่ได้ค่ะ
ไป
โอ้โห
ไปแล้ว
ไม่ใช่อะไรนะหนาว